ธรรมะสวัสดีครับ พบกับผมผอ.ปาน กับคลิปวิชาการเพื่อสรรสร้างสถาบันครอบครัว วันนี้เรามี หก วิชาเรียนยุคใหม่ที่พ่อแม่อาจไม่เข้าใจ แต่เด็กสมัยนี้เขาเรียนกัน เวลาโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร คำถามสุดคลาสสิกที่ไม่ว่าเด็กที่เติบโตมาในยุคไหนๆก็ต้องเคยถูกถามเป็นธรรมดา ทุกวันนี้โลกก็หมุนเปลี่ยนเวียนผ่านไปมากแล้ว อาชีพในภาพจำแบบเก่าๆของเด็กๆ อย่างทหารตำรวจหมอพยาบาล อาจจะไม่ใช่คำตอบสำหรับคำถามแสนคลาสสิกนั้นอีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นมาดูกันว่า หก อาชีพหรือ หก วิชาที่เด็กสมัยนี้เขาเรียนกันเป็นอย่างไรบ้าง อันที่หนึ่ง Floral Management วิชาการจัดการเกี่ยวกับดอกไม้ ซึ่งหากเป็นเมื่อก่อน คุณก็ต้องลองไปลองโรงเรียนจัดดอกไม้จากร้านดอกไม้ที่มีชื่อสักคอร์สหนึ่ง แต่กับมหาวิทยาลัยแห่งรัฐมิสซิสซิปปี ประเทศอเมริกา ได้มีการเปิดเป็นภาควิชา Floral Management ขึ้นมาสำหรับผู้ที่มีความคลั่งไคล้ในดอกไม้ที่ต้องการจะมีธุรกิจร้านดอกไม้เป็นของตัวเอง สอง Pop Culture Criticizing หากคุณพ่อแม่หลายหลายท่านยังไม่เข้าใจว่าเรื่องของความบันเทิง หนังเพลง ละครต่างๆ เป็นเรื่องเต้นกินรำกินไปวันๆ เราต้องหยุดความคิดแบบนั้นได้แล้ว เพราะสิ่งหนึ่งที่หล่อหลอมความชื่นชอบ และตัวตนของมนุษย์ ส่วนหนึ่งก็มาจากอะไรๆที่เป็น Pop Culture ทั้งนั้น ฉะนั้นเราจึงได้เห็นวิชาแปลกๆ ที่หยิบยกเอาเรื่อง Pop Pop ขึ้นมาศึกษากันอย่างเป็นจริงเป็นจัง อาทิวิชา Politicizing Beyonce จากภาควิชาสตรีและเพศวิถีศึกษาของมหาวิทยาลัยรัฐเจอร์ส รัฐนิวเจอร์ซีย์ ประเทศสหรัฐอเมริกา สาม Electronic Music and ดี เจ Practice ยุคนี้ใครๆก็ทำเพลงของตัวเองลงในช่องทางโซเชียลมีเดียกันทั้งนั้น ฉะนั้นเด็กๆยุคนี้อาจไม่ได้เติบโตมาแล้วอินไปกับดนตรีสากลทั่วๆไปอีกแล้ว และอยากจะทดลองอะไรใหม่ๆ และที่มหาวิทยาลัยเซ็นทรัลแลนคาเชียร์หรือยูเครน ในประเทศอังกฤษเองก็มีการเรียนการสอนที่เกี่ยวกับดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจะสอนให้นักศึกษาได้มีการทำรีมิกซ์ การทำ sampling การทำดนตรีประเภทอิเล็กทรอนิกส์อย่างเข้มข้น สี่ Furniture Design and Manufacture ภาควิชานี้แน่นอนว่าเป็นเรื่องของการดีไซน์และผลิตเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งก็คล้ายๆกับภาควิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่บ้านเรา แต่ที่สถาบันเทคโนโลยีกาเวมายอร์ในประเทศเยอรมนี นั้นได้มุ่งเน้นเฉพาะเรื่องเฟอร์นิเจอร์เท่านั้น โดยเน้นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหาในการออกแบบ รวมไปถึงการออกแบบที่คำนึงถึงต้นทุนและสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ห้า Surf Science and Technology ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องของการเล่นเซิร์ฟจะสามารถแตกหน่อออกมาเป็นภาควิชาหนึ่งได้ เขาไม่ได้มาสอนให้คุณเล่นเซิร์ฟเก่งแต่อย่างใด วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการโต้คลื่นนี้เกิดขึ้นในวิทยาลัยคอร์นวอลล์ วิทยาเขตชายหาดทอคาน ในประเทศอังกฤษ โดยยึดถือเรื่องการเซิร์ฟเป็นหลักในการศึกษา ผ่านแง่มุมตั้งแต่เรื่องอิทธิพลของมนุษย์และธรรมชาติในการเล่นเซิร์ฟ ธุรกิจท่องเที่ยว การออกแบบกระดานโต้คลื่น รวมไปถึงการปฐมพยาบาล หก Eco Gastronomy นับเป็นอีกภาควิชาที่โดดเด่นและน่าสนใจที่สุดในยุคนี้เลย เกี่ยวกับการสอนที่ว่าด้วยเรื่อง Eco Gastronomy ที่อาจจะต้องให้วิชาการทำอาหารแบบเดิมๆหลบไปก่อน เพราะภาควิชานี้ในมหาวิทยาลัยนิวแฮมป์เชียร์ ประเทศสหรัฐอเมริกา เกิดขึ้นมาเพื่อตอบรับการเปลี่ยนแปลงของโลกอาหารไปโดยอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะในวันที่พูดด้วยเรื่อง Food Waste เศษอาหารเหลือทิ้ง มีบทบาทสำคัญของความมั่นคงทางอาหารของโลก โดยผู้ศึกษาจะได้เริ่มต้นตั้งแต่การทำเกษตรอินทรีย์ ทำสวน ปลูกพืชพันธุ์ต่างๆ ไปจนถึงการดูแลรักษาด้วยปุ๋ยหมัก ภาควิชานี้ไม่ใช่แค่คณะที่สอนให้คุณทำอาหาร แต่จะสอนให้คุณรู้ว่าจะใช้ชีวิตอยู่และมีอาหารกินตลอดไปได้อย่างไร ในวันที่โลกของเรามีพื้นที่ให้ความสนใจที่หลากหลายมากขึ้น จงปล่อยให้เขาได้มีอิสระและอนาคตที่เขาต้องการเลือกเอง เพราะท้ายที่สุดสิ่งที่คนเป็นลูกทุกคนต้องการคือกำลังใจและความเชื่อมั่นในตัวพวกเขา เชื่อในสิ่งที่เขารักเพื่ออนาคตที่เขาชอบ ขอบคุณบทความดีๆจาก The Standard ธรรมะขอบคุณครับ